ครับ ผมได้ยินว่าร้านซออ่ะมีสร้อยแบบว่าห้อยได้หลายๆองค์
ใช่แล้วจ้ะฉันจัดมาให้กับลูกค้าที่รักพระตัวจริงนะหนักเท่าไหร่หรอ
สัก3 บาทอะครับ
จัดไปห้อยแบบหนึ่งองค์ลายกระดูกมังกรแบบเบเบ
เบเบคืออะไรครับซอ
basic ไงแบบห้อยองค์เดียว
อ๋อ
ต่อไปฉันมีให้เธอแบบห้อยสององค์
สององค์ไงครับซอ
เอาห้อยหน้าหนึ่งองค์หลังหนึ่งองค์ไง
อ๋อ
ลองใส่ดู
เฮ้ยซอเจ๋งอ่ะ
ใครมีพระอยากห้อยหน้าห้อยหลังนะซอบอกเลยว่าฟินสุดๆต่อไป3องค์ไอกระดูกมังกรเหมือนกันดูห่วงตรงนี้ดูห่วงตรงนี้
เออน่าใช้ได้อยู่นะครับซอ
ไปแล้วไม่ต้องกลัวพระร่วงเลยจ้ะความยาวกำลังดีสวมคอแบบฟินฟิน
โอ้ยสามองค์ยังธรรมดาไปครับซอสี่องค์มีหรือเปล่า
เดี๋ยวเบิร์ดเลยโอ้โห มี
เฮ้ยจริงอ่ะซอ
ไงนี่ไงลายกระดูกมังกรห้อย4องค์หน้า3หลัง1ฟินฟินไปเลยห้อยแบบจุกๆความยาวสวมคอกำลังดี
โอ้ยเหลือเชื่อที่นี่ที่แรกเลยนะครับที่ผมเห็นเนี่ย
แน่นอนแน่นอนซอจัดออกแบบมาให้สำหรับคนรักพระตัวจริงอื่นก็มีนะ4องค์อ่ะ
อุ้ยแล้วมันต่างกันยังไงครับสองเส้นนี้
ของเส้นนี้ลายมันต่างกันลายกระดูกมังกรกับลายเบนซ์ความตันอาจจะต่างกันเล็กน้อยจ้าแต่โครงสร้างนั้นเป็นลายถักทอด้วยกันทั้งคู่ของก็มีความหนาและแข็งแรงกันแตกต่างกันไปเล็กน้อยอยู่ที่ว่าเราชอบแบบโป่งเล็กหรือโปร่งใหญ่นั่นเอง
เออเส้นนี้ก็ดูสวยเหมือนกันนะครับ
เรียกว่าลายเบนซ์อันซ้อลองให้เธอใส่เทียบกันจ้ะ
แล้วหัวมังกรอะซอมีเปล่า
นี่แบบไม่ธรรมดาด้วยนะจ๊ะหัวมังกรฝั่งเพชรห้อย4องค์อา3หลัง1แบบจุกๆไปเลย
โหยเด็ดมากซอเส้นนี้
แน่นอนแน่นอนอ่ะยังมีอีกนะที่ซอจะแถมให้กับเธอมีอีกเพียบสำหรับห้อย3องค์แบบจุกๆเส้นไหนจัดถูกไหมจ๊ะ
โอ้โหซอเยอะมากเส้นไหนดีครับเนี่ย ผมขอนั่งสมาธิคิดแป๊บนะครับ
ใครอยากจัดสุดแบบนี้นะคะมาที่รักสิริคลองหลวงของเราค่ะอยู่ปทุมธานีคลอง2ปักหมุดมาเลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok นะจ๊ะ